สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีรดาทาโร่ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีอีกแล้วนะคะ ในคลิปของการ ทำคลิปความรักนะคะ เป็น Love Story นะคะ ในเดือนเมษายน 2564 ค่ะ คิวนี้นะคะ เป็นของชาวธาตุไฟค่ะ ดินน้ำลมไปแล้วนะคะ เหลือธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟก็คือคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีอาจารย์ ให้รายละเอียดไว้นะคะ ในช่องใต้ description นะคะสำหรับใครที่จะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ดูรายละเอียดใต้ชื่อคลิปได้นะคะ มีทั้งเลข 7 ตัว แล้วก็มีทั้งแบบของไพ่ทาโร่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันดีกว่านะคะ อาจารย์เปิดไพ่ไว้ให้ก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็จะได้ปรับให้มันแบบไม่ตกเฟรมนะคะ พยายามปรับแล้วนะ อาจจะมีตกไป 2 ใบนะคะ ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวพยายามเอากลับเข้ามานะคะ ไม่ให้มันตกมากนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอาจารย์จะพยายาม ยกขึ้นมาให้ดูนะคะ ตรงนี้ สำหรับเรื่องราวความรักของชาวธาตุไฟในวันนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าน่าจะเป็นสถานะของคนที่ตรงนี้เป็น Love Story นะคะ ไพ่จะสุ่มเรื่องราวขึ้นมา อาจารย์ไม่สามารถกำหนดเองได้นะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่องนะ ความรักของคุณนะคะ จะเป็นสถานะของคนที่แอบชอบนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ที่มันแบบขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูก่อนนะคะ ว่าชาวธาตุไฟเป็นยังไงนะ อาจารย์ได้ตัวของคนต้นเรื่องแล้วนะคะ คนต้นเรื่องเป็น ราชาไม้เท้าค่ะ ไม้เท้าก็คือธาตุไฟนะคะ คุณเป็นราชาไม้เท้านะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูดีเก่งในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ขยันอดทน มีความเป็นผู้นำ มีความเชื่อมั่นในตนเองนะคะ มีความก้าวหน้าประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนหรือในหน้าที่การงานตรงนี้นะคะ ส่วนคู่กรณีของคุณเป็นใคร คู่กรณีของคุณนะคะ คือ High Priestess นะคะ เป็นผู้หญิงแสนสวยนะคะ หรือเป็นผู้ชายหน้าตาดี เป็นคนที่ดูดีแต่มีความลึกลับนะคะ เป็นคนที่ มีอะไรที่ดูน่าค้นหา น่าติดตามนะคะ มันเต็มไปด้วยความรู้สึกอะไรที่มัน หลายๆอย่าง บางทีเราเดาใจเขาไม่ได้นะคะ อันนี้คือเสน่ห์ของเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆด้วยนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ High Priestess ของเราเนี่ย เขามีเจ้าของแล้วนะคะ เดี๋ยวขอดูรายละเอียดตัวตนเพิ่มเติมนะคะ ของ ชาวธาตุไฟนะอาจารย์สมมุติว่าให้คุณเป็นราชาไม้เท้าไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไพ่จะสลับตัวตนกันเป็น vice versa นะคะ คุณก็ไปสลับเรื่องราวสลับกองกันเองนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็นราชินีไม้เท้านะคะ ขอดูซิตัวตนของคุณ restriction นะคะ เหมือนชีวิตของคุณเนี่ย มันไม่ได้ง่าย มันไม่ได้ราบเรียบ มันมีอุปสรรค มันมีอะไรที่คุณผ่านมาด้วยความเข้มแข็งอะนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนตั้งแต่อายุยังน้อยๆเลยก็ได้นะคะ ต่อสู้เพื่อความก้าวหน้าในชีวิตนะ หรือว่าต้นทุนชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้สูงเหมือนคนอื่นนะคะ เราก็เลยต้องต่อสู้ต้องเหนื่อยยากกันมานะ แต่คุณน่าจะเป็นคนที่ขยันแล้วก็อดทนมากๆนะคะ ได้เบอร์ 35 นะคะ 35 เป็นเลข อังคารกับพฤหัสนะคะ เป็นคู่สมพลกันด้วยนะคะ ตรงนี้ แสดงว่าผ่านปัญหาผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะนะคะ กว่าจะประสบความสำเร็จณจุดนี้ได้ขอดูต่อนะคะ Mystery นะคะ คุณมีความลับอะไรบางอย่างนะคะ หรือมีความลับอะไรบางอย่างที่คุณแบบไม่ชอบบอกใครก็ได้นะคะ ตรงนี้ หรือคุณชอบเรื่องราวอะไรที่ลึกลับ คุณถึงได้ไปชอบ High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ที่ดูมีความลึกลับซับซ้อน โอ้โห นะ ตรงกับความชอบของคุณเลยนะคะ คนคนนี้ The West นะคะ Anger Retaliation Jealous นะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าบางทีเราอาจจะมีปมอะไรบางอย่างในใจอะนะคะ เราถ้าเราแบบทำได้ไม่ดีเท่าคนอื่นอะนะคะ เราจะรู้สึกเหมือนเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้ว เรา อาจจะมีความรู้สึกแบบเหมือนอิจฉาเขา ทำไมเราทำไม่ได้เหมือนเขา ทำไมโอกาสนั้นไม่มาถึงเราบ้างนะคะ ตรงเนี้ยคุณยิ่งกดดันตัวเอง แต่ความกดดันของคุณเนี่ย จะยิ่งทำให้คุณพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ให้เท่าเทียมคนอื่นหรือเหนือกว่าคนอื่นไปเลยนะคะ ตรงนี้ ใช้ความกดดันไปในทางที่ ไปในด้านบวกนะคะ ในทางที่สร้างสรรค์ขอดู High Priestess นะคะ ความเป็น The Queen ค่ะ เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดูมีพลังอำนาจในตนเองนะคะ มีพลังของความอ่อนโยนนะคะ ความอ่อนหวาน มีความลึกลับในตัวนะคะ มีเสน่ห์ของความเป็นผู้หญิงอะนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็น LGBT นะคะ คุณก็เป็นเพศที่3ที่ดูมีเสน่ห์ มีความอ่อนโยนนะคะ มีความใกล้เคียงกับผู้หญิงมากๆเลยนะคะ หรือมีลักษณะของความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเย้ายวน ความเย้ายวนใจในเรื่องเพศ <laughs> อะไรแบบนี้มีเสน่ห์ดึงดูดใจ มีออร่านะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีความลึกลับในตัวเองด้วยนะ <laughs> คุณดูมี power นะ เป็นผู้หญิงที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะคะ มีความเป็นผู้นำนะ เชื่อมั่นในตนเอง แล้วก็เหมือนกับมีเซนส์ สามารถตัดสินอะไรด้วยเซนส์ของตัวเองแล้วมันแบบไปในทางที่ถูกอะ ทุกคนก็เลยแบบอารมณ์แบบทึ่งในตัวคุณนะคะ ตรงนี้ disruption มันมีอุปสรรค มันมีอะไรบางอย่างที่พยายามเข้ามาทำให้คุณต้องแบบแก้ไขปัญหานะ พยายามที่จะมาแบบทำให้คุณต้อง ต้องไปต่อไม่ได้แต่คุณไม่ยอมแพ้นะคะ ตรงนี้คุณไม่ให้มันมารบกวนชีวิตของคุณ คุณไม่ให้มันมาทำให้เป้าหมายของคุณเนี่ยต้องหยุดชะงักต้องทำแล้วมันไม่สำเร็จนะคะ คุณพยายามแก้ไขปัญหาแล้วคุณพยายามไปต่อตรงนี้นะ The Water Fairy นะคะ คุณเป็นนางฟ้าแห่งสายน้ำ เอาแล้ว <laughs> ธาตุไฟนะคะ ธาตุไฟกับธาตุน้ำหรือเปล่าเนี่ยนะคะ Feeling and Emotion เต็มไปด้วยพลังของอารมณ์และความรู้สึก มีความอ่อนไหว มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นๆนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นๆนะ หรือมีเซนส์ มีอะไรแล้วแบบสามารถมาในสายของโหราศาสตร์นักพยากรณ์หรืออะไรตรงนี้ด้วยนะคะ มีความลี้ลับอะไรบางอย่างอยู่ในตัวของคุณนะตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวกันนะคะ สำหรับราชาไม้เท้านะคะ เขาเป็นคนที่ ประสบความสำเร็จดูสิ สี่ไม้เท้าเขาอาจจะมีกิจการอะไรนะคะ หรือมีตำแหน่งที่ใหญ่โตนะคะ หรือได้ไปในที่ที่มัน เป็นงานอบรมงานเลี้ยงหรืออะไรในที่ที่สวยงามตรงนี้นะคะ หรือไปเที่ยวในที่ที่สวยงาม แล้วเขาได้ไปเจอดูสิ <laughs> คนที่อยู่ในกระจกก็คือ High Priestess คนนี้นะคะ คนที่ทำให้เขาทึ่ง ทำให้เขาแบบว่าเหมือนถูกสะกดอะณจังงังเลยนะคะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยก็ได้ เพราะดูสิมันมีไพ่อะไรมา หนึ่งถ้วยรักแรกพบขึ้นมานะคะ ถึงกับ นิ่งนะคะ แบบว่าเหมือนถูกสะกดไปเลยเมื่อพบกับ High Priestess ของเรานะคะ สำหรับราชาไม้เท้าคนนี้นะคะ เขาหลงรักเธอตั้งแต่แรกพบเลยนะคะ แต่เขาก็ต้อง ผิดหวังอะนะคะ ดูสิอุตส่าห์หลงรักตั้งแต่แรกพบ เพราะว่าอะไรคะ ว่าเธออะนะ อุปสรรคในความรักของราชาไม้เท้าครั้งนี้นะคะ ห้าไม้เท้าก็คือเขาแต่งงานแล้ว เขามีเจ้าของแล้ว หรือมีแฟนแล้ว นะ เนี่ย 10ถ้วย 5ไม้เท้า อุปสรรคในความรักนะคะ ของทั้งสองคน เพราะฉะนั้นตรงนี้ได้แต่รอนะคะ ได้แต่รอนะคะ 4ดาบนะคะ ราชาไม้เท้าของเราก็ต้องแอบนะ แอบรัก แอบชอบ แล้วก็รอเขาไปก่อนนะคะ เนี่ย 2ดาบรู้สึกไม่มั่นใจเลย ไม่รู้ว่าความรักของคุณกับเขาเนี่ย มันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ แต่โชคชะตานะ มันเหมือนกับว่า โชคชะตามันเข้ามาช่วยอะหรือปาฏิหาริย์มันเข้ามาช่วยอะนะคะเนี่ย judgment นะคะ judgment มันมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้ไปต่อนะคะเนี่ยคุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ9ถ้วยตรงนี้ความสัมพันธ์ที่ทำให้ความรักระหว่าง High Priestess กับแฟนของเขากับคู่ครองของเธอเนี่ยมันไม่ได้รักกันเต็ม10ถ้วยเหมือนเดิมนะคะแล้วตอนนี้เธอยังมีความฝันอะไรบางอย่างที่เธอเนี่ยอยากที่จะทำนะคะแต่สามีของเธอหรือว่าแฟนของเธออาจจะไม่ได้สนับสนุนนะตรงนี้มันก็เลยเป็นโอกาสของคุณนะคะในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปพูดคุยเข้าไปให้กำลังใจนะดูสิ อัศวินถ้วย <laughs> นะคะ เนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นปัญหาที่มันมีความ สัมพันธ์ที่มันแบบว่าเป็นสามดาบเป็นรักซ้อนขึ้นมานะคะ ตรงเนี้ยเหมือนกับตัวคุณน่ะก็จะไปในฐานะของกัลยาณมิตรที่ดีไปช่วยเหลือไปอะไรเขา แต่ตัวคุณเองก็อดรักเขาไม่ได้นะคะ ส่วน High Priestess คนนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าคุณกับเขาเนี่ยมันมีความฝันที่มันไปด้วยกันได้อะนะคะ แล้วเธอก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคู่ครองของเธอด้วยนะ ในท้ายที่สุดความสัมพันธ์ของเธอก็ไปต่อไม่ได้นะคะ ดูสิเดทอะนะคะ มันจำเป็นต้องจบลงแล้วนะคะ แล้วเธอก็ได้กลับมาเป็นโสดเห็นไหมคะ ปาฏิหาริย์ Judgment ทำให้เธอได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่ง หรือ3ดาบตรงนี้นะคะ ฝ่าย แฟนของเธออะกลับนอกใจเธอซะเองนะคะ เธอก็เลยถือเป็นโอกาสที่จะขอหย่าเลยนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะ ดูสิ เพราะว่าไม่แน่ใจนะคะว่า9ถ้วยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาของ เธอก็เจอมือที่3ก็ได้ นะคะ เธอก็เลยมีโอกาสที่จะจบนะคะ เดทตรงนี้จบกันไปนะ แล้วก็ทำไมเดทสวยจังเลย <laughs> ไพ่ชุดนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะคะ ไพ่สวยมากๆเลยนะคะ The Fool ก็ยังสวยเลยดูสิคะ <laughs> ทีนี้ The Fool ของเรานะคะ ความเป็นอิสระนะคะ หลังจากที่มันมีปาฏิหาริย์อะไรเข้ามาทำให้เธอเนี่ยสามารถมีอิสระปลดปล่อยตัวเองได้ เธอจะทำยังไงคะ เธอก็จะนึกถึงคนที่มีความฝันเดียวกับเธอเข้ามาช่วยเหลือเธอในเวลาที่เธอท้อแท้เหนื่อยหน่ายนะคะ เธอนึกถึงคนคนนั้นนะคะ ดูสิ Lover เธอก็รักเขาเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเขารักเธออยู่แต่ฝ่ายเดียวนะคะ เธอพร้อมที่จะให้โอกาสเขาเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาค่ะ 6 เหรียญ เขาจะมาไหม เขาก็รีบมาเลยดูสิ <laughs> ตัวคุณเป็นราชาไม้เท้านะคะ แบบลดอายุลงเป็นเด็กเลยนะคะ หัวใจพองโตมาก หัวใจฟูมากนะคะ ขี่ม้าขาวรีบมาหาเลยนะ รู้สึกว่าแฮปปี้ได้รับชัยชนะ ดูสิ 6 ไม้เท้า สิ้นสุดการรอคอยนะคะ สิ้นสุดการรอคอยลงแล้วนะคะ โชคชะตานะ ดูที่ฝั่งนี้มี Judgment นะคะ เป็น Destiny เป็นโชคชะตาเหมือนกัน ฝั่งของคุณก็มี Wheel of Fortune เป็น Destiny เป็นโชคชะตาเหมือนกันนะ ตรงนี้ โชคชะตาปาฏิหาริย์ทำให้คุณสองคนเนี่ย สิ้นสุดการรอคอยได้มารักกันใหม่อย่างเปิดเผยได้ ดูสิแล้วคุณจะทำอะไรคะ ราชาไม้เท้าคนนี้ก็จะขอ High Priestess แต่งงาน 10 ถ้วย เย้นะคะ ลุ้นไปด้วยลุ้นไปด้วยนะคะ 10 ถ้วยแต่งงานอยู่กันอย่างมีความสุขอะนะคะ เนี่ย 7 เหรียญนะคะ เหมือนกับทำความฝันน่ะนะคะ 7 ถ้วยที่เคยฝันกันไว้เนี่ย ให้มันเป็นจริงนะคะ มีความสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะ สถานที่ดูสิ 10 ถ้วยใบนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นบ้านที่สวยงาม มีสวนสวยๆนะคะ ได้ไปสูดอากาศ พาลูกไปเดินเล่น จบแบบ Happy Ending นะคะสำหรับชาวธาตุไฟตรงนี้มาดูพลังงานความรักของคุณสิ Take off your mask นะคะ เนี่ยคุณกล้านะ คุณกล้าที่จะเหมือนกับบอกความรู้สึกของคุณต่อเขาอะนะคะ ว่าคุณรู้สึกดีกับเขายังไงบ้าง คุณรักเขามากๆ เห็นไหมคะ หนึ่งถ้วยเนี่ย คุณรักเขามากๆเลยนะคะ แต่ว่าคุณก็ต้องรู้จักการรอคอยนะ ความรักแรกพบของคุณนะ คุณรอคอยเขามาตลอดนะ เนี่ยคุณมีสองคนมีความฝันร่วมกันนะคะ Dreams นะคะ กับ 7 ถ้วย ฝันที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักร่วมกันนะคะ ฝันว่าทั้งคุณและเขาเนี่ยจะเป็นพ่อแม่ลูกนะคะ มี เขาเรียกว่าอะไรมีความสุขอะนะคะ อยู่ด้วยกันแบบตลอดไปอารมณ์แบบเนี้ย แล้วดูสิความรักของคุณ Phoenix Rising อะ <laughs> เหมือนแบบมันไม่มีโอกาสเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปได้ มันมีปาฏิหาริย์เข้ามาในความรักของคุณนะคะ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แฟนของ High Priestess คนนี้เขาก็เป็นฝ่ายที่ไปก่อเรื่องมีมือที่3ซะเองนะคะ ก็เลยทำให้ตรงนี้เป็นโอกาสที่จะทำให้High Priestess ของเราได้ตัดสินใจใหม่นะคะ แล้วก็เลือกคนที่รักเขาอย่างแท้จริง Phoenix Rising นะคะ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวมาดูซิว่า <laughs> ลุ้นน่ะนะคะ ลุ้นว่าคนที่จะเข้ามานะคะ เป็นคู่ชีวิตนะคะ คนรักของคุณคู่กรณีของคุณนะคะ เขาเป็นคนที่เกิดวันไหนราศีอะไรธาตุอะไรนะคะ มาลุ้นกันสิ ธาตุน้ำดูสิ เห็นไหมอาจารย์บอกตั้งแต่ตรงนี้แล้ว Water Fairy นางฟ้าแห่งสายน้ำ ธาตุน้ำมาแรงเห็นไหมคะ น้ำมาทำให้ไฟเย็นลงนะ ไม่ใช่ดับไฟนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีมีน กรกฎ แล้วก็พิจิกค่ะ คู่กรณีของคุณเห็นไหมพลังมันมาตั้งแต่แรกนะคะ ขอดูต่อนะคะ เป็นชาวที่เกิดวันไหนวันอะไรอีก คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ธาตุไฟค่ะ ไฟกับไฟด้วยกันนะคะ ลัคนาราศีเมษ แอริส นะคะ ขอดูต่อนะ ธาตุน้ำนะคะ ซ้ำนะ ลัคนาราศีมีนนะคะ ปลาคู่มีนค่ะ ลัคนาราศีมังกรค่ะ แคปริคอร์น นะคะ ลัคนาราศีกุมค่ะ อควาริอัส คนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ จูปิเตอร์ คนที่เกิดลัคนาราศีกันค่ะ Virgo ธาตุดินเหมือนกันนะคะ ดูซิมีใครอีก ธาตุน้ำนะคะ <laughs> บอกแล้วว่าธาตุน้ำมาแรง กรกฎค่ะ Cancer อ่ะ ขอดูอีกหนึ่งใบสิ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถเป็น วันไหนธาตุไหนก็ได้ อันนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เป็นดวงโดยรวม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วน้องม้านะคะ น้องม้ายูนิคอร์นนะคะ จะบอกอะไรกับพี่ๆชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบ้างนะคะ ความรักของคุณนะ เป็นความรักที่ต้องรอคอย ความรักที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ แต่คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะ มันก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับความรักของคุณให้ได้กลับมารักกันจริงๆ มาลงเอยกันได้จริงๆ มาทำตามความฝันที่จะแต่งงานเป็นครอบครัวที่อบอุ่นกันได้จริงๆนะคะ Light see the light within yourself and everyone else นะคะ คุณมีความหวังอะนะคะ คุณรอคอยได้นะคะ Light ตัวนี้นะคะ ตัวคุณเต็มด้วยพลังในด้านบวกนะคะ ออร่าแห่งความสำเร็จนะคะ เป็นได้ทั้งราชาไม้เท้าแล้วก็ High Priestess คนนี้เลยนะคะ มีความสามารถโดดเด่นทั้งคู่ เก่งทั้งคู่นะคะ ขอดูต่อสิ Creative นะคะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีความฝันร่วมกันนะคะ คนสองคนเนี่ย น่าจะคุยกันได้ทุกเรื่องอะ ในลึกๆอาจารย์ว่าคุณมีอะไรที่มันคล้ายๆกันนะคะ เข้ากันได้ดีทีเดียวนะคะ คุยกันแล้วสนุก คุยแล้วก็แฮปปี้มากๆ Curiosity นะคะ มีความกล้าหาญนะคะ แล้วก็อยากที่จะทำอะไรใหม่ๆก็ได้ Start a project related to something you are curious about นะคะ อะไรที่คุณอยากทำ อะไรที่คุณ หรือคุณจะมาสร้างธุรกิจหรือความฝันอะไรที่คุณทำร่วมกันตรงนี้ก็ได้นะคะ หลังจากที่มีโอกาสได้กลับมาพัฒนาความรักซึ่งกันและกันแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ Happy Surprise ว้าวนะคะ เนี่ยอาจจะเป็นปาฏิหาริย์อะไรที่เข้ามาเป็น Happy Surprise ของคุณก็ได้นะคะ ที่ทำให้อยู่ดีคุณกับเขาเนี่ยก็ได้มีโอกาสกลับมารักกันนะคะ อย่างเปิดเผยได้นะ หรือคุณอาจจะมีของขวัญของรางวัลอะไรเป็นการ Happy Surprise ก็ได้นะคะ เรือนหอสวยๆนะคะ แบบเนี้ยนะคะ มีสวนกว้างๆนะคะ น่าอิจฉามากๆเลยนะคะ ชาวธาตุไฟ ต้องมาลุ้นกันนะคะ คุณจะเป็นฝั่งของราชาไม้เท้าหรือเป็นฝั่งของ High Priestess นะ ขอดูต่อนะคะ Ready set go นะคะ Now is the perfect moment to dive in and embrace your heart desire เป็นอะไรที่มันเป็นช่วงเวลาที่ perfect มากๆนะคะ คุณจะได้ไปต่อนะ ดื่มด่ำไปกับความรักความสัมพันธ์ของคุณที่มันจะลงลึกนะคะ ที่มันจะจับมือกันเดินตลอดไปนะคะ ที่มันจะแบบไม่ปล่อยมือจากกันแล้วนะคะ ด้วยแรงปรารถนาจากหัวใจที่มีรักแท้ของคุณทั้งสองคน นะคะ อุ้ยหวานมดขึ้นโต๊ะอาจารย์แล้วนะคะ <laughs> ตรงนี้ขอบคุณนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ชาวส่องนะคะ สมาชิกใหม่ที่เข้ามาดูขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาเป็นแฟนคลับนะคะ ใครที่ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่จะถึง 50,000 นะคะ ก็ช่วยส่งกำลังใจนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์มาให้กับอาจารย์ณรีเยอะๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Set your sight higher นะคะ Increase your standards and expect more for yourself. Don't settle นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ให้เพิ่มพลังในตัวคุณ เพิ่มพลังความรักของคุณนะคะ ให้ทำในสิ่งที่ดีขึ้น ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าหยุดยั้งที่จะพัฒนาความรักของคุณให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะคะ ดีใจจังเลยอะฟ้ายังเป็นใจ จักรวาลยังเป็นใจนะคะ ทำให้คนสองคนเนี่ยได้กลับมาลงเอย ได้กลับมาเป็นคู่กัน หรือว่าคุณถูกกำหนดไว้แล้วนะคะ High Priestess ของเราก็อาจจะต้องไปใช้วิบากกรรมในเรื่องความรักของเธอ ก่อนที่จะได้มาเจอกับคู่แท้ก็คือราชาไม้เท้าคนนี้นะคะ Stay optimistic นะคะ Your dreams are coming true. Don't quit right before the miracle occurs นะคะ อย่าถอดใจนะคะ เห็นไหมความรักตรงนี้นะคะ บอกแล้วราชาไม้เท้าของเรานะคะ มองโลกในแง่บวกนะคะ เขารอคอยอย่างมีความหวัง เขาไม่ถอดใจนะคะ จนในที่สุดปาฏิหาริย์ก็ปรากฏจริงๆนะคะ ทำให้ความรักครั้งนี้สมหวังแสนดีนะคะ ดีต่อใจมากๆเลยนะคะ ดีต่อใจผู้อ่านด้วยนะคะ รู้สึกรับพลังบวกไปด้วยนะคะ มีความโรแมนติกสมหวังไปด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ แฟนคลับทุกๆคนของอาจารย์นะคะ ขอให้โชคดีในความรักนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ